อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนมารับประทานอาหาร ดูแลทั้งรูปร่างและสุขภาพที่ร้านชะอุ่ม เริ่มที่ Tropical Poke Bowl ประกอบด้วยแซลมอนสดหั่นเต๋าเคียงมากับมะม่วงสุกอะโวคาโดยำสาหร่าย จานที่ 2 สลัดแซลมอนย่างอะโวคาโด แซลมอนสเต็กย่างทานกับอะโวคาโดคุณประโยชน์เพียบ มาถึงชุดข้าวไก่ทอดซอสนัมบัง ใช้สะโพกไก่ทอดผสานกับซอสนัมบัง อร่อยลงตัว สุดท้าย ข้าวหน้าเนื้อผัดซอสเทริยากิ ท็อปปิ้งผักเลือกได้ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนเลยนะคะ เพราะว่าอาหารที่นี่นะหนึ่งคุณทานแล้วคุณได้สุขภาพสองคุณทานแล้วคุณดูแลรูปร่างคุณได้นะคะ ชื่อร้านว่าชะอุ่มพหลโยธินซอย2คุณเด็ดรัตนจงเกียรติสวัสดีนะคะ คุณเด็ดคะ
สวัสดีครับ
ร้านชะอุ่มสมกับสโลแกนเขาบอกว่า
Feel
feel
good
good food ไป ของเราเป็นยังไงธีมร้านเรา
ธีมร้านเป็นแนว Healthy Fusion Food นะครับ เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยนะครับ สามารถมาทานที่ร้านได้ครับ
แนะนำเมนูที่หนึ่ง
เป็น Tropical Poke Bowl นะครับ จะประกอบไปด้วยข้าวญี่ปุ่นนะครับ top ด้วยอะโวคาโดมะม่วง มะเขือเทศ สาหร่าย แล้วก็บีทรูทนะครับ แซลมอนสดจากนิวซีแลนด์นะครับ น้ำสลัดเป็น Thousand Island จะเป็น base นะครับ แล้วลูกค้าสามารถเลือกงาญี่ปุ่นเพิ่มได้ครับ เมนูต่อไปนะครับ เป็นสลัดแซลมอนย่างอะโวคาโดนะครับตัวแซลมอนเนี่ยจะเอาไปย่างพร้อมกับตัวพริกไทยดำแล้วก็โรยเกลือนะครับ จะเป็นผักสลัดออร์แกนิกนะครับ เสิร์ฟคู่กับมะเขือเทศแตงกวาญี่ปุ่นหอมใหญ่ แล้วก็ top ด้วยแซลมอนย่างนะครับ เสิร์ฟคู่กับอะโวคาโดสดนะครับ น้ำสลัดสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ
เอามากรอบๆกันหน่อยสิ
ชุดข้าวไก่ทอดซอสนัมบังครับนำไก่สะโพกนะครับ ไปชุบแป้งทอดราดด้วยซอสนัมบังที่ร้านปรุงเองนะครับ top ด้วยทาท่าซอส
อะไรต่อจ๊ะ
ข้าวหน้าเนื้อผัดซอสเทอริยากิครับ อันนี้เป็นเนื้อสะโพกสไลด์บางนะครับนำไปผัดกับซอสเทอริยากินะครับ
ค่ะ
จะเสิร์ฟคู่กับข้าวญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับเปลี่ยนเป็นหมูหรือไก่ก็ได้ครับ
ค่ะ
เพิ่มรสชาติโดยการเพิ่มผักที่สามารถเลือกได้เช่นกันครับ เมนูนี้เป็น appetizer นะครับ Chick and Chip เป็นไก่ทอดคลุกซอสนัมบังนะครับ
ค่ะ
รวมกับตัวเฟรนช์ฟรายที่ทอดกรอบนะครับ
และวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆที่ชะอุ่มพหลโยธินซอย2เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านชะอุ่ม ตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 2 เขตพญาไท ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ในช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านชอุ่มพหลโยธินซอย 2 มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS บ้างคะเด็ด
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลด 10% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 มีนาคม 2566 ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เหมจืออีติ้งย่าพิงฉังต้องกินค่ะ